คุณผู้ชมคะตอนนี้ใหม่อยู่ที่ปทุมธานีค่ะ วันนี้ใหม่มาตามหาของช็อปของใช้ที่บอกเลยว่า ถูกชนิดที่เรียกว่าซื้อฝากคนได้ทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ ตอนนี้ใหม่ตามพิกัดมาบอกว่าอยู่แถวแถวตลาดไทยค่ะ กับร้านที่มีชื่อว่า 888 Shop ค่ะ เห็นอยู่ด้านหน้าแล้วนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวตาม Google Map ไปก่อนนะคะ ตรงไป โอ้โห ถึงแล้วค่ะ โห มีทุกอย่างเลยค่ะ โอ้โห ถูกมากเลย อันนี้ก็ถูกโอ้ยไหน
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะอ๋อคุณผู้ชม
<chuckles>
ขออนุญาตวาง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
คุณผู้ชมค่ะเชิญด้านนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะนี่แหละค่ะ
ครับ
คุณแชมป์ซึ่งเป็นเจ้าของร้าน 888 Shop นะคะ เจอกับตัวแล้วนะคะ วันนี้แนะนำให้รู้จักกันเลยละกันนะคะ คุณแชมป์รัฐกรจินตนิตินั่นเองค่ะ คุณแชมป์คะ
ครับผม
ร้านข้าวของเยอะแยะมาก และเจ้าของหน้าเด็กมาก คุณแชมป์ขออนุญาตละลาบละล้วงอายุเท่าไหร่คะ
ได้ครับ 25ครับปีนี้
25
<chuckles> ใช่ครับใช่
งั้นเรียกน้องแชมป์ได้ไหม
ได้ได้ก็ต้องเรียกพี่ใหม่ด้วยเหมือนกันใช่ไหม <chuckles>
โอ้โห ยินดีค่ะโอ้ยตายแล้ว 25 เป็นเจ้าของกิจการขนาดนี้ค่ะ ถามเลยว่าที่นี่ของเยอะมากน้องแชมป์เราแบ่งเป็นกี่หมวดหมู่อะคะ
เราก็7หมวดหมู่นะครับใหญ่ๆก็คือมี
ค่ะ
ของเบ็ดเตล็ดนะครับของเล่นแล้วก็เครื่องครัวนะครับจานชามเมลามีนแล้วก็เครื่องมือช่างเครื่องแก้วพลาสติกแล้วก็อุปกรณ์ไอทีครับผม
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตเดินไปพูดคุยไปแล้วกันนะ
ได้ครับยินดีครับผม
โอเคค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มจากโซนนี้ก่อนดีกว่าค่ะ
ได้ครับ
อายุเพียงแค่ 25 ปีกับการเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วก็กิจการ น้องแชมป์อะไรเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราทำธุรกิจขนาดนี้เกิดขึ้น
จริงๆต้องย้อนกลับไปเมื่อช่วงมัธยมอะครับมีโอกาสได้ไปเรียนแลกเปลี่ยนที่ประเทศจีน
อ่าฮะ
ใช่ครับแล้วทีนี้หอพักของเด็กนักเรียนที่เรียนแลกเปลี่ยนเนี่ยเขาจะมีร้านสองหยวนอยู่ตรงนั้นนะขายของทุกอย่างที่เด็กนักศึกษาในหอพักต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยอ๋อมันก็เลยเป็นไอเดียที่แบบว่าเฮ้ยร้านแบบเนี้ย
ค่ะ อือฮึ อืม อืม
มันกระชากเงินเราได้ทุกวันเลยเนาะถ้ามีร้านแบบเนี้ยอยู่ในที่บ้านเราอ่ะก็คงดีอะไรเงี้ยก็เป็นไอเดียเริ่มต้น
เออ ค่ะ คือสมัยนั้นที่เราเริ่มต้นอายุเท่าไหร่
ตอนที่เริ่มคิดไอเดียเนี้ยตอนนั้นประมาณ17
17เราเริ่มมองเห็นโอกาสทางธุรกิจ แล้วเราลงมือทำจริงๆอายุเท่าไหร่น้องแชมป์
ตอนที่จะเริ่มทำจริงๆน่าจะเป็นช่วงอายุประมาณ21
ตอนที่เริ่มทำคือแชมป์อายุเพียงแค่ 21 ตลอดระยะเวลา 4 ปีที่เราทำธุรกิจจนประสบความสำเร็จจนถึงตอนนี้น้องแชมป์อย่างนี้เรา มีจุดเด่นอะไรที่ทำให้เรายังยืนหยัดอยู่ได้ในขณะที่สภาพเศรษฐกิจทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปอย่างเงี้ย
คือของเราเนี่ยจุดเด่นนะครับเราไม่ได้พูดเองอันนี้ feedback จากลูกค้าที่ส่วนมากเขาจะพูดกันก็คือของเราเนี่ยหนึ่งก็เลยหนึ่งจะเป็นเรื่องของการ consult ในที่นี้ก็คือให้คำปรึกษา
อะฮะ ค่ะ อืม ค่ะ
ลูกค้าทุกขั้นตอนตั้งแต่เริ่มคิดที่จะทำธุรกิจอยากเปิดร้านขายของเบ็ดเตล็ดพวกเนี้ย อยากทำร้านทำเลตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาสามารถปรึกษาเราได้ตลอด
อืม
ใช่รวมถึง after sale service ที่เราเน้นเรื่องนี้มากก็คือ ไม่ว่าจะซื้อของจากเราผ่านไปนานกี่ปีก็ยังสามารถโทรมาปรึกษาผมได้เสมอ
โอ้โฮ
ก็คือเราดูแลกันแบบครอบครัวก็คือดูแลกันแบบยาวๆเลยครับ
ค่ะ มีกี่สาขาแล้วร้าน888 Shop ณตอนนี้
ถ้านับที่สรุปล่าสุดตอนนี้นะครับณปัจจุบันวันนี้235สาขา
อืม เป็นแฟรนไชส์เหรอ
ทั่วประเทศ มันไม่ใช่แฟรนไชส์ครับเป็นร้านที่ลูกค้าเอาไปเปิดเองเขาสามารถตั้งชื่อร้านเองได้
สมมุติอย่างงี้ถ้าเกิดสมมุติว่าอย่างพี่เนี่ยสนใจ พี่สามารถมาก็คือมาซื้อสินค้าที่นี่
อืม ใช
แล้วเอาชื่ออะไรก็ได้ที่เป็นชื่อเราก็ได้ใช่ไหมอ๋อ
่ สามารถ ตั้งชื่อร้านเองได้ครับอันนี้ลูกค้าจะชอบมาก
ถ้าลูกค้าอย่างบางคนอยากได้แบบ888 Shop อย่างเงี้ยเรา
ก็ได้นะครับก็ได้
อ๋อก็ได้เหมือนกันแล้วอย่างงี้มีเสียค่าลิขสิทธิ์ชื่อไหมมีค่าใช้จ่ายไหม
ก็ได้ครับ ไม่มีครับนี่แหละทำให้ของเราไม่เหมือนที่อื่นเพราะของเราไม่มีค่าแฟรนไชส์ไม่เสียค่าบวกเพิ่มอะไรเลยเสียแต่ค่าสินค้าอย่างเดียว
โอ้โฮถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากเลยนะคะและอย่างที่เราเห็นอย่างจุดเนี้ยที่เรายืนคุณผู้ชมขาก็จะเป็นแบบว่าจานชามคือมีพูดง่ายๆคือสากกะเบือยันเรือสำราญเลยใช้คำนี้ได้ไหม
<laughs> ใช่ใช่ครับ
เออของส่วนใหญ่นี่มาจากไหน
<laughs> ของส่วนใหญ่ของเราเนี่ยมาจากโรงงานในไทยหมดเลยตอนนี้ครับตอนนี้เพราะว่าของจากในโรงงานไทยเนี่ยมันจะมีมอกนะครับมาตรฐานอุตสาหกรรมอันนี้ลูกค้าเอาไปขายสบายใจได้แน่นอนแล้วก็เรื่องของสคบอีก
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ลูกค้าจะเป็นกังวลเวลารับสินค้าจากเราไปขายว่าน
อืม้
องมีมอกไหมมีสคบหรือเปล่า
แสดงว่าซื้อสินค้าจากร้านของเราไปทำกิจการคือทุกชิ้นได้รับมาตรฐานแล้วก็ปลอดภัยหมดเลย
ใช่ครับใช่
มั่นใจได้ใช่ไหม
มั่นใจได้
สุดท้ายแล้วค่ะน้องแชมป์ฝากร้าน888 Shop หน่อยค่ะ
โอเคครับสำหรับลูกค้าคนไหนนะครับที่สนใจนะครับอยากจะเปิดร้านสินค้าทุกอย่างเริ่มต้น20 บาทนะครับทางร้าน888 Shop เราเนี่ยยินดีให้คำปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายและที่สำคัญเราไม่มีค่าแฟรนไชส์ด้วยนะครับลูกค้าก็ลองเข้ามาดูที่โกดังดูสินค้าจริงๆนะครับมีพื้นที่อยู่ตรงไหนมีทำเลยังไงเข้ามาคุยกันครับผมเราพร้อมให้คำแนะนำทุกอย่างทุกขั้นตอนไม่ทิ้งแน่นอนครับผม
ค่ะและน้องแชมป์นะคะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่สามารถการันตีได้นะคะคุณผู้ชมค่ะว่าการเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ยอายุน้อยเราก็สามารถประสบความสำเร็จได้ยังไงก็ลองเข้ามาขอคำแนะนำได้น้องแชมป์ให้คำแนะนำได้เต็มที่แล้วก็การบริการหลังการขายเราก็ไม่ทิ้งด้วย
เต็มที่ครับ ไม่ทิ้งแน่นอน
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องแชมป์รัฐกรจินตานิติเจ้าของร้าน888 Shop มากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ